สวัสดีจ้า มื้อนี้แตนจะมาเชื่อมบักยมเนาะจ้า ได้บักยมมาหลายกินบ่ทันเนาะ อันนี้แตนก็ต้มน้ำแล้วก็ละลายกับเกลือเนาะจ้า ก็จะใส่บักยมลงไปเลย บักยมนี่แตนก็ล้างทำความสะอาด ล้างสองสามน้ำเนาะจ้า แล้วก็เก็บหน่วยที่มันบ่งามออกเนาะ หน่วยน้อย หน่วยมันบ่แก่เราก็เก็บออกจ้า แตนก็จะใส่น้ำตาลครึ่งกิโล อันนี้แตนก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ คนให้น้ำตาลละลายจ้า แตนก็จะใส่ไม้ตะเกียบแล้วจ้า เพราะว่าถ้าเราใส่ทัพพีหรือว่าใส่ตะหลิวจั่งซี้ มันก็จะเฮ็ดให้บักยมของเรามันช้ำ มันมีรอยเนาะ แตนก็จะใส่ตะเกียบเอา สูตรนี้แตนบ่แช่น้ำปูนใสเนาะจ้า แต่ว่าแตนจะใส่แช่น้ำเกลือ อันตอนที่แช่น้ำเกลือนั่นแตนลืมกดวิดีโอให้เบิ่งเนาะ แช่น้ำเกลือประมาณครึ่งชั่วโมงจ้า แล้วเราก็จั่งเอามาต้ม เราก็จะคนไปเรื่อยๆ เนาะจ้า ย้านว่ามันจะไหม้เนาะ น้ำตาลมันจะไหม้ คนเป็นระยะจ้ะ บ่ต้องคนหลาย เดี๋ยวบักยมเฮามันจะเละเนาะ คนเบาๆ นะจ้ะ แตนก็จะเพิ่มน้ำตาลลงไปอีก น้ำตาลครึ่งกิโลนี่แตนจะเติมเทื่อละสามเทื่อเนาะจ้ะ เติมสามเทื่อ ก็คนให้น้ำตาลละลายจ้า ใส่ไฟอ่อนเด้อ อย่าใส่ไฟแฮง ใส่ไฟอ่อนๆ มันก็จะเชื่อมไปเรื่อยๆ จ้า น้ำก็เริ่มงวดลงไปแล้วจ้า แตนก็จะเติมน้ำตาลส่วนที่เหลือลงไปจ้า จะคนให้น้ำตาลละลายคือเก่าเนาะ คนเบาๆ เด้อจ้า ก็สังเกตว่าบักยมนี่กำลังเริ่มเปลี่ยนสีจ้า นี่จ้า กำลังเริ่มเปลี่ยนสีเนาะ ไผมักหวานหลายก็เติมน้ำตาลลงไปอีกได้จ้า แต่สูตรนี้ของแตนนี่แซ่บพอดีเลยจ้า หวานออกเปรี้ยวเนาะจ้า แซ่บ สีสันประมาณนี้แตนก็พอใจแล้วจ้า ถ้าผู้ใดมักสีเข้มกว่านี้ก็เชื่อมไปอีกเนาะจ้า นี่จ้า มะยมเชื่อมของเฮาก็เสร็จแล้วจ้า สีสันน่ากินเนาะ หวานเปรี้ยวกำลังดีเลยจ้า ถ้ามักคลิปนี้แตนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แตนนำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า